โอเค สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปเมื่อนี้ยายบนเขามาในซอยนะคะ เขามาในซอย มาหาป้านะคะ เราเป็นร้านอาหารตามสั่ง ป้าเราอยู่อ่า อยู่พี่ไม้เนาะ เออ เราอยู่พี่ไม้แต่ว่าเรามาทำมาหากินอยู่นี่พี่น้อง เขามาในซอย อ่า หลังเฟมิลี่มาร์ทเก่าเนาะตรงข้ามกับอันบอนยายบนอยู่ละย่างเขามาไกลเติบ บัดนี้มีแต่คนอีสานเฮาพี่น้องกำลังสิ ช่วยขนมจีน กินขนมจีนเฮ็ดน้ำยาป้า หมดแล้วเขากำลังไปซื้ออีกอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งผักเบิ่งผักนี่น้ำยา มาโซ้ยกันบัดนี้พี่น้อง ซุปเปอร์ซุปเปอร์ เอาตีนเดียวก็พอวันนี้กินตั้งแต่ของอัน แบบเส้นๆว่ะมื้อเช้าก็กินยำ ซุปเปอร์ chicken พ่อใหญ่หัวเราะ พ่อใหญ่หัวเราะแล้วเห็นตักตีนไก่ขึ้นมาหัวเราะหาหาเลยว่ะ ก็ใส่ตีนไก่ใส่คอไก่ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดพี่น้อง โอ้ยสิมาไหวไหวเฮ็ดหยัง เนี่ยกินบ้านสันตัวเนี่ย ดูนั่น ดูนั่นดูนั่น ดูนั่น เออเขาไปซื้อขนมจีนอีกอยู่ขนมเบิดเส้นขนมเบิด บ้านๆพี่น้องร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆคุณป้าก็เป็นคนบ้านบ้านบ้านเรานะคะพี่น้อง <laughs> ไม่ได้กินเหล้ากินบุหรี่สูบบุหรี่เขาไม่ให้ ใช่ ถ้าอย่างอื่นได้อยู่ อุ้ยคือเป็นตะเผ็ดแท้เนี่ย ฮะ เผ็ดปะ โอ้ยแดงใจวายปะนี่ว่าเผ็ดอยู่บ่นี่แม่ มื่อนี้ยายบนกิน กินอันนั้นมาแล้วเด้พี่น้องกินอันยำไปกินยำไอ้นั่นน่ะสั่งยำเอ่อ ทะเลทะเลรวมมิตรอ่ะ เออ จานหนึ่งนะไม่กินข้าวเลยเด้ เนี่ยกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่แกกินไก่ทอดกับเป็นไฟ มันฝรั่งทอดแต่เรากิน ยำซีฟู้ดมา วันนี้ก็มาขนมเส้นอีกแล้วพี่น้องเอาซ้วยบ้านี้
ไหนเราอีกวะ
ว่าจะกินโดนหรอ
ยังไม่ได้จับกันมาเลย
ใบผักชีเล่า เมื่อวานกิน ไอ้หมวยที่ไอ้หมวยมันตำส้มตำกุ้งสดให้นะนะ กินอร่อยนะกินกลับไปแล้วทีนี้ข้าไม่กิน ไปสั่งเอาลาบเป็ดกับข้าวเหนียวไปไปกินอยู่ร้านนาตาลีต่อ ตกกลางดึกมาถ่ายท้องนี่ปวดท้องข้าไม่กินอ่ะ อยู่ไสกะ อยู่ไสกะมีแต่คนบ้านเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่ไสกะมีแต่คนบ้านเฮาคือเก่าล่ะคนไทยไม่ทิ้งกันใช่ไหม <laughs> ไปพักอีตู้พี่น้อง
Gestern sofort, oder?
คุณยายเตือนแล้วเห็นยายบนกินผักแล้วป่ะ เอาวันนะแล้วบิดนะ คือกระต่ายกับแพะแล้วป่ะเบ้เบ้ กินผัก คือกระต่ายกับแพะ
You okay the soup? The soup?
อืมอืม
Medicine.
ฝนตกลิ้น เดี๋ยวยายบนพาไปเบกซี่ ไปซื้อของซื้อของอ่ะซื้อของมาเห็ดขั้วมาน่าเห็ดกินมา บิ๊กซี่ปลาตองเปิดอยู่พี่น้องแต่ว่า จังซีร่อนมาเปิด กินได้บ่ได้ดอกกินอยู่เบิดมือรถเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ชวนกินอีกแล้ว
พี่ลูกชิ้นสองชิ้นก็พี่ยังน็อกเลย
ฮะ
เผ็ดค่ะเผ็ด
อืม
เผ็ดค่ะ เผ็ดมากค่ะ
เผ็ดจะอร่อย
เออ
อื
มาแล้วนั่นกินเลยเด้อ
ม ของตาเป็นไงบ้าง
เอาไปกินเลย
อ้าว
กินเลย
เออนะ
อะไรจะ
ใส่ถาดนี้เลย
กินเลยเปล่า กินเลยเด้อกินไม่อิ่ม
กินเยอะไม่ได้หรอกจ้าเอ้ย
ทำไมล่ะกินเยอะไม่ได้
ต้องไปกิน
เดี๋ยวก็กินอีกเดี๋ยวก็กินอีก
เดี๋ยวต้องไปกินข้าวต่ออีก
กินทั้งวัน
กินเลยน่าซื้อมาเผื่อตั้งสอง
เดี๋ยวพอเราไปนั่งด้วยเราไม่สั่งเพราะว่าเราไม่กินเป็นเพื่อนอีก
เอาเลย
เนี่ยยำซีฟู้ดมาจานเบลเลอร์แล้วนะนี่ร้านตรงนั้นน่ะ
ป้าป้าคุณแกไม่เปิดร้านเลยเนาะ
ยังยัง แกทำความสะอาดอยู่
เปิดไม่เห็นแกเลยอ่ะ
แกขึ้นทางข้างบน
แกทำความสะอาดอยู่แล้วแกยังไปต่อภาษีไม่ได้ไงกรมสรรพสามิตเขา เขาปิด
อ๋อทุกอย่างขาดหมดเลย
คือคือเขาคือเขาเขาติดคนพนักงานอยู่กรมสรรพสามิตแต่มันติดโควิดเขาก็รีบปิด
โอ้ยเส้นสวยมากเลย
เขาบอกว่าอีกอาทิตย์ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะเปิด กรมสรรพสามิตนะแกต้องไปต่อไงถ้าแกไม่ต่อแกก็เปิดไม่ได้
เอาเลยลูก
เส้นก็มี
มาก
เนาะ
Photo.
เจ๊ขนมจีนนะ
ถามอยู่เมื่อวานนี่ว่ามาตอนไหนบอกเขาก็บอกไม่รู้
ตัวนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งเฝ้ากินเบียร์เฝ้าอยู่นี่แหละ อืม
ไปกินยังเอาปากลองกินใส่
แค่ตีนไก่
นี่ยอมมันจะไปกินแบบมันเอาปากลองอย่างนี้
คอไก่
ไม่ใช่หนูกำลังจะดูดหลอดแต่หนูดูดไม่ได้นะมันเลยหก
นิ้วหมาสกปรก
ตักใหม่ก็ได้ลูก
Soup kinda hot.
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดิอย่านั่งแบบนี้ นั่งกินอะไรนะเขาเตะออก
ตีนไม่มีลูกตีนถ้วยมายังคนละอันลูกตีนหมด
ฮอตไปสิ
ได้คนละอัน ไม่มีแล้วตีน
อ้าวอ้าวพาว
ไม่มีตีนลูก
ตีนอีกแล้ว
อืม
มันไปขอไปนิดหนึ่งตีนไป
เผ็ดดีไป
ไป มันก็ขอไปเดินไปขอไป
เพราะอะไร
ขอตีน ขอตีน
ไปเอาดิเออ
มันอยากตีนมันก็เดินไปขอเลยพิมพ์ปฏิด
ขอตีหน่อย
ขอตีนหน่อยอย่างเงี้ย
แต่ก็ป้า แล้วแต่มันก็
ไม่เขาทำหม้อหม้อใหญ่ ต้องใส่ตีนเยอะนั่นแหละ
ต้องต้มเปื่อยๆก่อนแล้วค่อยมาใส่ตีน
เนาะเอออันนี้ตีนมันยังไม่เปื่อย
นี่ตีนมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่
ใช่
อืม
ไม่ถ้วยแม่สองถ้วย หมวยเจ็บท้องอีกนะ
อืมแสบท้องจริง
ก็ได้เดี๋ยวกินยา
เผ็ดอ้าว
ถ้าร้อนแล้วแสบท้องเลย
กินยาอยู่
กินเผ็ดๆอ่ะ
เจ้าผักไปดูบ้างผักมากิน
เอากูบอกว่าอย่านั่งแบบนั้น
โอเค โอเคโอเค
บอกอีกอย่าง
เพราะอยากอยากจะถ่ายรูปเรากินตีน อืม เออ โอเค
ร้านนี้โคตรใจดี
ได้หรือยังวะอืมให้เราอ้าปากกินตีน อืม โอเค
โอมฝากด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเรากินตีน เจ๊ขังไหม ตัวหลังเขาว่า เนื้อมันอกมันมีเยอะแยะทำไมไม่กินไปกินทำไมตีนมัน
มันอร่อยอ่ะ
เขาไม่รู้ไงเขาไม่กินเนาะอืม
มันหามันก่อน
แล้วมีมีของหวานตบท้ายด้วยเหรอ อะไรบัวลอย
ซื้ออะไรบวชเผือกกับบัวลอยเหรอ
บัวลอย
ฮะอ๋อเขาใส่ มีบวชเผือกด้วย
ใช่
แล้วเหลือหนึ่งนมตั้งหมดแล้ว
ขายดี
เผือกอร่อย
ที่ไหนของใครขาย
หน้าซุปเปอร์ชิป
อืม
หน้าซุปเปอร์ชิปถุงละสิบบาทพี่
หวานมันอร่อยมาก
เทหวานมันอร่อยมาก
เหรอ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ขายถูกด้วยสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
สิบบาทสิบบาทหมดแล้ว
แม่ค้ามันเยอะตรงนั้นน่ะขายแพงไม่ได้หรอกไม่ได้ลูกค้า
ใช่ แต่เจ้านี้นะขายขายดี
อร่อยด้วยถูกด้วยนะได้ลูกค้าประจำ
แต่ก่อนหนูไปบ่อยอยู่เดี๋ยวนี้โควิดลงมากมายหนูไม่ได้ไปไหนแล้ว
อืมอย่าไปเลยไม่จำเป็นอย่าไปซอยนานาเนี่ย
เนี่ยหนูก็อยู่แบบนี้แหละทุกวันนึงหนูก็อยู่แบบนี้ ไม่ไปไหน
นานาติดหลายพี่น้อง อืม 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 เยอะมือละเอาละพี่น้อง อร่อย ต้องหยิบให้น้องๆหลานๆให้เบิ้ง คุณละถ้วยละถ้วย ลูกหลานทางโคราชนะคะโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน เป็นร้านตามสั่ง เล็กๆง่ายๆพี่น้อง มีพุทมีมีมีแก๊ปด้วยนะเนี่ยเออเพนด้ามีแก๊ป ส่ง ซักผ้าซักอะไรด้วย มันเขามาสอกแทรกแน่นิดนึงได้ลานแล้ว เบิงเบิงเบิง ก็เจ้าปลูกอันนี้ไว้ทางกำแพงด้วย โหระพา ใบมะกรูดตะไคร้ พี่น้อง ปลูกแล้วกินดอก ต่อไปนี่จะเป็นพวกเนปาลนะคะ พญายเตอร์พามาแต่งงานเนปาลอยู่ เห็นบ่ พญายเตอร์พามาแต่งงานเนปาลอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย มึงบอกหยังดอกนกขุนทอง นี่พามาแต่งงานอยู่บ้านหลังนี่เลย บ้านหลังเขียวๆนี่ แต่หลายปีแล้ว ก็พามาแต่งงานเนปาลก็เลยไม่เห็นประเพณีพวกเนปาลพี่น้องนี่ฝนมาสองแสกขึ้นอย่างนี่เด้เห็นเบิร์ดล่ะพี่น้องเอ้ย อืมเอา ล้างมือก่อนพี่น้องบ้านนี้ พญายสิสวนไปบิ๊กซี่ฝนเศร้าตกแล้ว ten minute ten minute ten minute go บิ๊กซี โอเค มันสิคำพี่น้องสิบนาทีสิบห้าแล้วไปบิ๊กซี่ เอาสำนีแล้วพี่น้องเด้อเสียบๆกินขนมเส้น